เคยก็คือเคยแห้งนะครับ นี่นะครับเคยแห้งกับเหมือนกุ้งนะครับเล็กกว่าไม่ใช่กุ้งเต้นนะครับเป็นเคยก็เคย เคยป่ะ นี่นะครับเคยแห้งนะครับเดี๋ยวจะทำข้าวผัดแล้วจะมีเครื่องเคียงมีหมึกกุ้งปลานะครับเป็นปลาอินทรีเดี๋ยวจะเครื่องเคียงเอาไปลวกก่อน เกลือ น้ำส้มสายชู ใส่เกลือกับน้ำส้มสายชูเพื่อ ลดความคาวของอาหารทะเลนะครับ ลวกกุ้งก่อน นี่ ไม่นานใช้ได้แล้ว ปลา ใช้ได้แล้ว หมึก เครื่องเคียงยังไม่จบนะครับจะมีทอดมันอีก ก็ปั้นลูกไม่ต้องใหญ่นะครับ ใช้ได้แล้วก็พอ ทำข้าวผัดนี่ใช้น้ำมันหมู หอมแดง กระเทียมสับ กระเทียมนี่ก็จะ สุกง่ายกว่าหอมนะครับก็ใส่ที่หลัง หอมดีแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ ตัวแล้วก็ เสร็จแล้วก็ ข้าวสวย เคย ซอสปรุงรส น้ำตาล เคยแห้งนี่เขาก็มีความเค็มอยู่แล้วนะครับเราก็ ปรุงรสแค่ปรุงรสอย่างเดียวก็พอนะครับ สุดท้ายก็ต้นหอมซอย ยังไม่สุดท้ายสุดท้ายนี่พริกไทยป่น ข้าวผัดนี่ก็จัดใส่ถ้วยแล้วครับ คว่ำเลย อาหารทะเลนี่ก็ต้องมีน้ำจิ้มนะครับพริกขี้หนูกระเทียมเกลือนิดหน่อย น้ำปลา มะนาว น้ำตาล เคยผัดข้าวป่ะพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็ต้องเคยแน่นอนไม่เคยก็เคยซะ เนี่ยเคย เคยผัดข้าวป่ะขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ นี่มากับ เด็กชายดิจานะครับ เป็นไม่ยังไงไม่ตื่นครับ โอ้โห กุ้งหนึ่งตัวเลยอะโอ้โหดูไม่ทันเลยครับดูไม่ทันเลยครับไม่ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ อืมนี่ครับ เคยนะครับเคย โอ้นินจานี่ก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับทัดกุ้งไปแล้ว หมึกต่อเลยครับหมึกต่อเลยครับชิมนี่นี่ หมึกนี่ก็บังเองเลยนะครับเนี่ย อืม นั่นแหละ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  ก็ซัดหมึกแล้วก็ซัดอ่าทอดมันต่อเลยนะครับข้าวไม่ตามเลยนะครับผม เป็นครับเป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ วะ